เตรียมตัว เรามาลองกันอีกยูเทิร์นนะครับกำลังจะกลับร้านนะครับ ทดสอบเบมโบครับดูครับ เล่นมากลางถนนเลยครับมอเตอร์ไซค์เสียวมาก ครับช้าๆก็ได้ครับเราคอนเซปต์รถบ้านครับ
จบละ
ครับผม ไม่กล้ามองข้างหน้าเลยครับ
ลื่นหัวแตก
เด็ดไหมครับ
เด็ดเลยอะ
เด็ดเหมือนเย็นตาโฟหนานแดงไหมครับ
อาจจะสู้เย็นตาโฟหนานแดงไม่ได้นิดนึงนะฮะ อย่าลืมไปชิมกัน
อย่าลืมมาชิมกันนะครับ สาขาแม่โจ้นะครับเย็นตาโฟหนานแดงนะครับเปิดวันนี้นะครับเปิดวันนี้นะครับ เดี๋ยวเสร็จจากการ test รถเดี๋ยวผมก็จะไปชิมนะฮะ
จัดไป
ชิมแน่นอนครับสาวกร้านเราไม่เคยทอดทิ้งกันนะครับผม โอเมก้าที่ว่าเด็ดเดี๋ยวไปเจอเย็นตาโฟหนานแดง อีกรอบ
ลื่นคอกว่าโอเมก้าอีกฮะ
โอ้โห มาถึงร้านแล้วนะครับ ผลสรุปนะครับป้าไก่ว่ายังไงบ้างครับ
ลื่นฮะ ชอบเลย
ชอบเลยนะครับ
เหมาะมาก
โอเคครับขอบคุณมากครับ
มัน
ขอบคุณมากครับสำหรับการร่วมทดสอบครั้งนี้ครับขอบคุณครับ